ถึงแม้ศาลยังไม่ได้ตัดสินเป็นที่แน่นอนว่าพระอลงกตผิดหรือไม่ แต่หลายคนก็เห็นใจนะครับว่าพระอลงกตนั้นก็เคยช่วยคนมาเยอะแยะมากมาย รวมถึงผู้ป่วยต่างๆ ผิดในครั้งนี้หลายคนก็ตกใจนะครับว่าพระที่ผู้คนนับถือไปทั้งประเทศเหตุการณ์จะมาเป็นแบบนี้ไปได้ แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาหลายคนที่ให้กำลังใจว่าพระอลงกตอาจจะไม่ผิดก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม ถึงจะมีลูกศิษย์ลูกหาบางคนที่มีความเกี่ยวโยงกับเรื่องนี้บ้าง บางคนก็ถึงกับขั้นพูดว่าเราเสียใจจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ค่ะ เพราะเราเชื่อและศรัทธาในตัวหลวงพ่อมากๆ เราเชื่อว่าหลวงพ่อเป็นคนดีมาตลอด และเราก็ยังศรัทธาในตัวของหลวงพ่อเสมอ ตราบใดที่ยังไม่ได้ตัดสินอย่างแท้จริง เราก็ไม่อยากให้คนมองหลวงพ่อในทางที่ไม่ดี ถึงอย่างไรก็ตาม ถึงวันนั้นแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าหลวงพ่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อทุกคนก็ได้ค่ะ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ